การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแวมไพร์ขี้หึงกับภรรยาผีปอบ ฉบับจบสมบูรณ์ เหมือนเดิมค่ะนำเรื่องเดิมมาต่อเพราะแบ่งเวลาไปดูแลช่องแยกนะคะ ดังนั้นใครอยาก support ก็ตามไปได้ทั้งช่อง Lovely Sakura Glow Up และ Lovely Roblox เลยค่ะ มีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ของเราค่ะ พอเริ่มถูก AI ดันแล้วใครอยาก support ตามไปติดตามได้นะคะ และเรื่องราวในวันนี้นำมาต่อท้ายตามคำแนะนำของน้องโมค่ะ
โอ้ยเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ตระกูลแวมไพร์ของท่านจะมาดองกับตระกูลผีปอบของเรา ถึงจะคนละเผ่าพันธุ์ไปสักหน่อย แต่การกินการอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ
อ่ะถ้าแบบนั้นก็ดีแม่ชะม้อย เราจะได้รีบจัดงานแต่งงานให้กับหนูซ่อนกลิ่น แล้วก็เจ้านิโคลัสลูกชายของเรา
ยินดีล่วงหน้านะลูกซ่อนกลิ่นพ่อนิโคลัสเนี่ยเขาหล่อเหลาเอาการเลย และนั่นคืองานแต่งงานระหว่างสองตระกูลที่ฉันแล้วก็อีกฝ่ายไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ก็นะ เราควรอยู่กับคนที่ศีลเสมอกัน ไม่ใช่มนุษย์ ก็ควรแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน ทานแล้วนะคะ เนื้อสดๆของโปรด มีหลายครั้งที่ฉันทำเป็นเนียนมาร้านหมูกระทะทำเป็นย่างกิน แต่ความจริงกินสดๆนั่นล่ะ เฮ้ยสามีฉัน นิโคลัสออกมาช่วงกลางวันแบบนี้ไม่ได้เลย ก็เป็นแวมไพร์นี่นาเป็นปอบยุคใหม่น่ะเขาไม่ไปมุบมิบจับเป็ดไก่ชาวบ้านกินกันแล้วล่ะ ก็นะ เดี๋ยวนี้มีพี่ไรเดอร์ส่งอาหารให้ถึงหน้าบ้านเลยนี่นา ไหนจะร้านบุฟเฟ่ข้างทางอีกตั้งเยอะแยะ อ้าวพี่ไกรสอนจ๊ะ เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า
เอ้า นึกว่าใครซ่อนกลิ่น ไปแต่งงานแต่งการกับแวมไพร์ซะโก้เชียวนะเองน่ะ
แหมพี่ก็ช่างพูดไป ฉันน่ะ ก็ยังเป็นคนเดิมนี่ล่ะ
มานานๆเจอกันสักที เดี๋ยวพี่ให้เป็ดให้ไก่เองสักตัวสองตัว
ซ่อนกลิ่น เป็ดไก่ตั้งมากมาย ใครส่งมาให้ อ๋อ พี่ไกรสอนเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะท่านนิโคลัส อะไรกัน นี่เห็นว่าฉันโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้ ก็เลยแอบไปนัดแนะเจอกันช่วงกลางวันใช่ไหม ไปกันใหญ่แล้วนะคะท่านนิโคลัส พี่ไกรสอนน่ะโตมากับฉัน เขาให้ของฉัน ก็ไม่ได้แปลว่าเขาคิดอะไรเสมอไปนะ เธอจะไปรู้ได้ยังไงซ่อนกลิ่น ว่ามันคิดหรือไม่คิดอะไรกับเธอ นี่ท่านนิโคลัส เธอน่ะ มีสามีแล้วนะ พอกันที ต่อไปนี้ช่วงกลางวันที่ฉันไปไหนไม่ได้ ฉันก็จะขังเธอเอาไว้เหมือนกัน ท่านไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ฉันเป็นสามี เป็นเจ้าของเธอ ท่านนิโคลัส อย่าทำแบบนี้ ปล่อยฉันออกไปนะ ฉันรู้ว่าท่านรักฉันมากแต่ฉันพูดอะไรไปท่านก็เชื่อใจฉันบ้างสิ นี่ท่านนิโคลัสฉันรู้นะว่าท่านยังอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยอยู่ในนั้นไปนั่นล่ะจ้างให้ฉันก็ไม่ปล่อยให้เธอไปเริงรักกับชายอื่นหรอกซ่อนกลิ่น
นายท่านครับอย่าทำแบบนี้กับนายหญิงเลย
ไม่ได้อย่ามาขอซะให้ยากซ่อนกลิ่นของฉันออกจะงามขนาดนี้
แต่นายหญิงโกรธมากนะครับ
ปล่อยให้โกรธไปก่อนยังดีกว่าปล่อยให้ไปข้างนอกอ๋อซ่อนเสื้อผ้าของหล่อนด้วยนะหล่อนจะได้หนีไม่ได้
โธ่ท่านนิโคลัสพิษรักแรงหึงนี่มันรุนแรงจริงๆ
วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มเราก็เลยออกมาได้พูดถึงก็ช่างไม่ยุติธรรมเลยที่แวมไพร์โดนแสงแดดไม่ได้แบบเนี้ย ขอโทษนะซ่อนกลิ่นอย่างน้อยฉันก็ยังสบายใจที่เธออยู่ในสายตา นิโคลัสนะนิโคลัสนี่มัน2 วันแล้วแถมให้คนเอาเสื้อผ้าฉันไปซ่อนหมดเลยแดดออกแบบนี้คงหลับอยู่สินะหน่อยคิดว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าแล้วจะหนีไปไหนไม่ได้อย่างนั้นหรอ ไม่รู้อะไรซะแล้วว่าฉันมีโทรศัพท์จิ๋วขนาดเท่ายาดม ฮัลโหลช่วยอะไรเจ๊หน่อยสิแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยเดี๋ยวให้ค่าจ้างอย่างงามเลย
อุ๊ยตาย นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ไงล่ะขี้หึงนักสามีฉัน ซวยแล้วผ้าหลุด
เฮ้ยอีหนูเต็มเต็มตาลุงเลย
สรุปว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความตกใจสินะคะคุณลุง
ก็ใช่นะสิเต็มเต็มตาสักขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันก็ดีนะ
จริงเหรอครับลุง
ดาบคะ
ขอโทษครับ แล้วผู้หญิงคนนั้น
จากการให้ปากคำเห็นบอกว่าสามีเธอขี้หึงมากเธอก็เลยหุนหันพลันแล่นหนีออกมาทั้งๆแบบนั้นนะคะ
เอาเถอะครับถึงยังไงลุงก็ไม่โกรธเธอหรอกครับเธอตั้งเท่านี้
อะไรนะลุง
อ้อหมายถึงน่าสงสารตั้งขนาดนี้
ผู้หมวดใจดีจังให้ยืมเสื้อผ้าแล้วก็ให้ยืมโทรศัพท์สั่งอาหารกินด้วย ป่านนี้สามีฉันคงรู้แล้วล่ะว่าสีภรรยาหนีออกจากบ้าน โอ้ยไม่น่าเลยเมียฉันตาลุงคนนั้นเห็นหมดเลยสิท่าน้อยสงสัยต้องตามไปดูดเลือดแล้ว อ่ะว่ายังไงคะท่านนิโคลัสคุณสามีตัวดีมารับฉันแล้วเหรอนี่คงรู้เรื่องหมดแล้วสินะ นี่ซ่อนกลิ่นหนีออกมาทำไมอ่ะก็รู้อยู่ว่าฉันหวงแต่ถ้าท่านขังฉันอีกฉันจะโกรธท่านแล้วก็หนีไปให้ไกลเลย ไม่เอานะห้ามไปไหน ฟังนะซ่อนกลิ่นถึงเราจะแต่งงานกันเพราะผู้ใหญ่แนะนำแต่ตอนเนี้ยฉันรักเธอจริงๆยังโมโหมนุษย์ลุงคนนั้นไม่หายเลยที่บังอาจเห็น เอาเถอะค่ะถึงเขาเห็นแต่เขาก็เอาอะไรไปไม่ได้สักหน่อยรักนะคะคุณแวมไพร์ขี้หึงขอบคุณนะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกต้องแบบนี้สิคะ
มาลิน ลูกน่ะ เป็นลูกครึ่งแวมไพร์กับผีปอบ นี่ยังโชคดีนะ ที่ลูกไม่แพ้แสงอาทิตย์เท่าไหร่
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ แค่ทาครีมกันแดดมาก็โอเคแล้ว นึกแล้วก็เห็นใจคุณพ่อนะคะ รายนั้นเจอแสงอาทิตย์ไม่ได้เลย
เอาล่ะ ลูกรัก ลูกก็ระวัง อย่าให้พวกนักเรียนที่เป็นมนุษย์ เขารู้ความลับของเราก็พอ เฮ้ย เป็นแวมไพร์นี่น่าหงุดหงิดเป็นบ้า ช่วงกลางวันจะออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ดังใจ ระหว่างที่มาลินลูกสาวฉันอยู่ที่โรงเรียนมนุษย์ คงจะไม่มีใครมาเกาะแกะนะ
นั่น เธอกำลังทำอะไรของเธอน่ะ
นึกว่าจะไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้ตอนนี้ซะอีก หามุมสงบยากจังแฮะ ก็กำลังกินอาหารกลางวันนะสิ
อาหารกลางวันงั้นเหรอ นี่มันอาหารแบบใดของเธอเนี่ย ทำไมมันถึงได้เป็นอาหารสุกๆดิบๆแบบนี้
นายก็คงจะเห็นอยู่ใช่ไหม ว่าฉันมีเขี้ยว ฉันว่านายก็คงไม่ได้โง่หรอก เฮ้ย นายเห็นหมดแล้วสินะ คุณแม่เพิ่งบอกให้ฉันระวังแท้ๆว่าแต่ นายชื่ออะไรงั้นเหรอ
ฮะผมชื่อคลองภพ
โอเค เดี๋ยวฉันจะลองมาคิดดูว่าฉันจะทำยังไงกับนายดี คองภพ
วันนี้ผมไปสังเกตการณ์ที่โรงเรียนของคุณหนูมาให้แล้วครับ ท่านนิโคลัส เป็นไปตามที่คาด มีมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งเดินตามคุณหนูต้อยๆ
อย่างนั้นเองเหรอ ไปสืบมาว่ามันคอยเดินตามทำไม ถ้าเป็นแค่ FC ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นแล้วก็ ขุดหลุมรอฝังมันได้เลย
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะคุณแม่ ช่วงนี้หนูก็ได้แต่คอยระวัง ไม่ให้หมอนั่นปากโป้งที่โรงเรียนอยู่
ตายจริง นี่มีคนรู้เรื่องนี้จนได้ แต่ไม่เป็นไรนะลูกมาลิน เราต้องพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เอาแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นพรรคพวกเราซะ
เอ๊ะ ทำยังไงเหรอคะคุณแม่
เดี๋ยวจะให้ผมไปไหว้ฝากตัวกับพ่อของมาลินที่เป็นแวมไพร์ไม่เอาอะเผลอๆได้สู่ขิตแน่ๆ
เสียใจ นายไม่มีทางเลือกหรอกนะ คองภพ นายคิดว่าพ่อฉัน ถ้าเขารู้ว่านายรู้ความลับของตระกูลเรา เขาจะปล่อยให้นายเดินเล่นชิวๆงั้นเหรอ
ว่าอย่างไงนะ ของภพ นี่มนุษย์ธรรมดาอย่างแก กล้าหาญชาญชัยริอาจคิดจะมาเป็นลูกเขยของตระกูลแวมไพร์
ผม
ฉันเคยได้ยินมาว่ามนุษย์กินข้าวจานหนึ่งได้เลือดเท่าเม็ดงาแกคงต้องเตรียมข้าวเอาไว้เป็นยุ้งฉางเลยละมั้ง
คุณพ่อคะ หนูขอเตือนนะคะ คุณพ่อควรจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ภายใน
มาลินพ่อไม่รู้นะว่าลูกเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนแต่พ่อไม่มีวันยกลูกให้ไอ้หมอนี่หรอก ในเมื่อมันรู้ความลับก็แค่จัดการมัน ท่านนิโคลัสนี่เป็นไอเดียของฉันเองถ้าข้องใจอะไรก็มาเคลียร์กับฉัน แล้วไหนบอกเอาไว้ว่าจะเลิกนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ไง อ๋อซ่อนกลิ่นแบบว่าหยอกมันเล่นน่ะ
โอ้โห เชื่องขึ้นมาทันทีเลยแฮะ
ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์แวมไพร์และผีปอบนะคองภพ บ้านฉันก็บันเทิงแบบนี้แหละ
คิดว่าคงจะทำให้น้องโมฟินไปเลยนะคะกับเรื่องนี้เพราะเขาคงเดียวกับคุณคามินของเราเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ขึ้นฟีด YouTube มากยิ่งขึ้นและ FC ใหม่ไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยแล้วเจอกันค่ะ